อืมไอ้ยะทำไมวันนี้เขาสวยจังวะไหวเลย
ไม่ทำผม
อืม สวยทุกวันอยู่แล้วแหละแต่วันนี้สวยแบบแปลกไป อืม อืม แม่ไปอยู่แล้วหน้าใกล้ได้ แต่ลืมไป
ลืมไปเลย
หลานอยู่
ร้าน
อืม อืม
ไม่อยู่ไกล
อืม นี่เรากำลังนั่งดูอะไรอยู่เนี่ย ก็ว่าแล้วทำไมผมดูแล้วมันเพลินจังเลยอืมนี่กำลังวัยรุ่นเรากำลังดูคนสวยอยู่ อืม
찰리, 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 come, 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 please. Okay, come. Okay.
อาเธอร์ ไม่เห็นใช่ไหมไม่เห็นอะไรใช่ไหมเมื่อกี้อืมถือว่าไม่เห็นไปแล้วกันโอเคจับมือ เออ ถือว่าไม่เห็นไปแล้วกัน อืมกามินกามิน
What?
again please
Come on, come on.
อืมอาเธอร์
ฮะ
อ่า
어?
คืออะไร
อืม ไม่มีอะไร ไอ้หนู
ไม่รู้อะ
อืม ไว้โตค่อยกลับไปย้อนดูอีกสิบปี
สิบปี
จริงจริงจริง
ก็คือชาลีคิด
ชื่อชื่อพรุ่งนี้อ้าวเธอฉันฉันอยู่กับอาเธออยู่ อืมถือว่าไม่เห็นโอเคไหม
โอเคโอเค
เออ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผมนั่งดูผู้ใหญ่จีบกันผ่านออนไลน์
อืม
เออ ขอแน่คุยกับเพื่อนๆก่อน เออเฮ้ยส่งมาไหมติ๊กเกอร์ประวานอ่ะแน่จริงก็ส่งมาอีกดิ นี่เราเป็นแบบนี้ เออ
โอเคต้องเป็นรูปปะ
เออขอบใจมาก อืม
어, ใจมาก
เออไอ้ยฉันเมื่อกี้อยู่ได้อ่า universe I ได้ปาโลมาเฮ้ยขอบใจมากส่งมาไหมก็ไม่รู้ติ๊กเกอร์เออส่งมาอีกดิเออเออเอาเป็นว่านี่สองเปอร์เซ็นต์แล้วเออ
มันเป็นแล้วทุกคน
หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้ว ก่อนจะหมดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เออขอบใจมากประวานเออกาเมนน้อง one percent happy happy good night today
Oh my God. Okay, okay, okay. Thank you.
ขอบใจผมขอบขอบใจทุกคนก่อนเพื่อนๆทุกคนน่ารักมากผมขอบคุณเพื่อนๆจริงที่วันนี้อยู่ดูด้วยกันทรมานอยู่ฟังฟังผมร้องเพลงหลายชั่วโมงดีใจมากที่วันนี้ได้ร้องเออขอให้ทุกคนมีความสุขเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตไปไหนก็มีแต่ความสุขเธอเราเรียกบอกให้ทุกคนมีความสุข
Bye bye.
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับอ่ะ
เออ
มีความสุขโอ้ชาลี Thank you. Bye bye. 아, 찰리, better please. 네, bye, 찰.